สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวมือถือกันนะวันนี้เราจะเปลี่ยนโหมดหน่อยว่าเราจะมารีวิวมือถือกันปกติผมจะรีวิวพวกกล้องกับพวกเลนส์นะครับแต่วันนี้เราจะมารีวิวมือถือกันว่าตัว vivo x200 Pro นะครับกับตัว vivo x หนึ่งร้อย Pro เนี่ยมันมีความแตกต่างเบื้องต้นประมาณไหนนะผมอาจจะไม่ได้รีวิวสเปคนะครับผมจะรีวิวในเชิงของการถ่ายภาพแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นทั่วๆไปนะใน feeling ของความรู้สึกว่าตัว x200 Pro กับตัว x หนึ่งร้อย Pro เนี่ยเราควรขยับรุ่นมาใช้ สองร้อย หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเริ่มแรกนะครับเราไปดูภาพรวมก่อนว่าตัว x200 Pro กับ x หนึ่งร้อย Pro เนี่ยหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกมันเป็นยังไงแล้วก็แตกต่างกันแค่ไหนนะครับ
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market นะครับใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับหรือว่าเลนส์มือสองนะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน SNP Market นะครับหรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับอยากจะขายนะครับสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้นะครับร้าน SNP Market เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือหนึ่งมือสองนะครับแล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือสองนะครับใครที่กำลังหานะครับสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน SNP Market ครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน OneShot Camera นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับตัวอะแดปเตอร์ต่างๆหรือว่าตัวไฟต่างๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน OneShot Camera นะครับจะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน OneShot Camera ด้วยครับ
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับตัวเครื่องซ้ายมือนะครับจะเป็นตัว x200 Pro นะแล้วก็ตัวเครื่องขวามือเนี่ยจะเป็น x หนึ่งร้อย Pro นะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆเห็นเลยเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวกล้องเขานะครับจะมีการจัดเรียงที่คนละแบบนะถ้าอย่าง x หนึ่งร้อย Pro เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะเป็นคล้ายๆเครื่องหมายบวกแต่ตัวนี้จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็สิ่งต่อมานะที่เราสัมผัสได้เลยนะครับก็คือตัวขอบเครื่องนะซึ่งขอบเครื่องของตัว x200 Pro เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นแบบเหลี่ยมๆมากขึ้นนะครับเวลาจับเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมันจับได้แบบเต็มมือมากขึ้นนะแล้วส่วนน้ำหนักเนี่ยตัวเครื่องตัวเนี้ย x200 Pro นะครับมันจะรู้สึกเบากว่าอันนี้จะเป็นความรู้สึกจากการได้ถือนะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูนะมันจะให้ความรู้สึกที่ว่าตัวเครื่องของตัว x200 Pro เนี่ยตัว balance ของตัวกล้องเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีกว่านะครับแล้วด้านหลังตัวนี้นะมันจะเป็นสีของสีขาวไทเทนะครับซึ่งลักษณะของสีขาวแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบสีด้านๆนะครับมันก็มีความสวยในรูปแบบแบบหนึ่งนะส่วนอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบเงาๆนะครับด้านข้างเครื่องจะเป็นในลักษณะของแบบมนๆนะครับแบบนี้แล้วส่วนสเปคของเขาเบื้องต้นนะเขาบอกว่าตัวขอบเครื่องนะครับเขามีการที่จะใช้ตัวความมนเนี่ยลดน้อยลงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเวลาที่เราเลื่อนแอปลงมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะตัว x หนึ่งร้อย Pro เนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะอันนี้คือขอบเครื่องนะครับเวลาที่มันมนๆนะซึ่งการที่มันเป็นขอบเครื่องแบบมนเนี่ยเวลาที่เราแบบปัดไปปัดมาหรือว่าใช้แบบตัว back กลับนะครับมันจะใช้งานได้ค่อนข้างลื่นนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะสำหรับตัว x200 Pro นะครับ x200 Pro เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะดูได้จากตัวขอบจอนะเนี่ยความมนมันมันน้อยลงนะครับ เห็นไหมคือแล้วเวลาเราใช้งานสมมุติผมเข้าแอปนะครับที่เป็นแอปอย่างตัว Google นะเนี่ยเวลาเราเข้าไปนะเราปัดปัดเนี้ย มันใช้งานง่ายนะสำหรับตัวที่เป็นขอบมนแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันหาฟิล์มติดยากแล้วเวลาที่ติดฟิล์มเนี่ยมันจะต้องติดฟิล์มคล้ายๆเหมือน hydrogel ที่แบบมันจะโค้งตามจอนะเวลาที่แบบติดมันบางทีมันไม่เรียบไม่สบายตามันไม่เหมือนฟิล์มกระจกที่เป็นแบบแฟลตนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่นะแล้วแต่คนชอบบางทีหลายๆคนถนัดแบบนี้ก็อาจจะถนัดละปกติผมจะใช้ Samsung กับตัว iPhone เนี่ย vivo ผมก็เพิ่งเคยมาใช้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับรุ่นรุ่นนี้เพราะว่าผมอยากลองตัวกล้องนะเพราะว่ากล้องเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโฆษณามาค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยมาลองใช้และหลังจากลองใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าเออตัวกล้องเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีนะไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่อยู่ในเครื่องหรือว่าตัวกล้องที่มันจับกับ เอ ไอ เนี่ยมันทำได้ค่อนข้างแบบ smooth ตาแล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะก็ detail ภายนอกประมาณนี้นะผมอาจจะไม่ได้พูดสเปคอะไรมากนะครับสำหรับตัวกล้องก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันเบื้องต้นกันนะครับสำหรับตัวกล้องของตัว X200 Pro กับตัว X100 Pro นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะเริ่มแรกนะครับเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะปัดให้ดูนะคือทั้งสองเครื่องเนี่ยค่อนข้างมีความลื่นไหลมากๆนะครับสำหรับความคิดผมนะคือตัวกล้องของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะหน้าตาของเขานะครับคือมันจะคล้ายๆกันเลยไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากนะคือถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตัวเนี่ยระยะที่ สิบเอ็กซ์ นะครับหรือว่าตัวของเขานะครับเนี่ยเขาจะแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอากี่ x ทางซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นตัว X200 Pro นะตัวขวามือผมเนี่ยจะเป็น X100 Pro นะครับซึ่ง X200 Pro เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะมันมีเลนส์ wide เหมือนกันนะครับเวลาที่เราใช้โหมดถ่ายภาพธรรมดานะแล้วก็มี หนึ่ง เอ็กซ์ มี สอง เอ็กซ์ นะครับมี สามจุดเจ็ด ก็คือระยะ แปดสิบห้า นะครับแล้วก็ สิบ เอ็กซ์ นะตรง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูนะว่าตัว X200 Pro มันเป็นยังไงคือตรง สิบ เอ็กซ์ นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ย สิบ เอ็กซ์ มันจะมีแบบคูณเข้าไปนะครับแบบนี้ ก็คือเป็นระยะแบบคูณค่อนข้างเยอะนะจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนด้านล่างการถ่ายภาพคนนะ ของเขานะครับก็จะมีโหมดต่างๆคล้ายๆเดิมนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราอยากได้ bokeh แบบไหนอยากให้ตัว soft skin เป็นยังไงนะครับหรือว่า skin tone เนี่ยเป็นประมาณไหนนะเราก็เลือกได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นระยะเลนส์นะครับ ซึ่งมันจะเป็นระยะเลนส์ของตัวกล้องนะที่ตัวเลนส์ของตัว ZEISS เขามีมาให้ในนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับมันก็จะเป็น character ตามนี้เลยอันนี้จะเป็นในส่วนของตัว X200 Pro นะพวกวิดีโอนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าตรงเนี้ยของเพื่อนๆไม่มีนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามา add เพิ่มได้นะครับก็คือเนี่ยกดแก้ไขนะแล้วเพื่อนๆก็บวกตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะไปขึ้นในส่วนของด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว X200 Pro นะครับส่วน X100 Pro มาดู X100 Pro ก็จะคล้ายๆกันนะแต่ระยะซูมของเขาเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยมิลเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้การถ่ายภาพคนนะมันก็เหมือนกันเลยคือฟังก์ชันอ่ะมีแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับภาพที่ได้เนี่ย skin tone มันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ
เนี่ยอันนี้คือมันเป็นการที่เราแบบตั้งค่าไว้นะครับ ตรงนี้มันปรับแต่งได้ว่าเราอยากให้มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะ เนี่ยภาพถ่ายเขาก็จะมีถึงตัวนี้นะ เนี่ยสามร้อยมิลหกร้อยมิลประมาณนี้ นี่อย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกได้ซูม แต่ตัว X สองร้อย Pro เนี่ยเท่าที่ผมลองมานะ X สองร้อย Pro เนี่ยการถ่าย macro กับการถ่ายซูมไกลๆเนี่ยจะทำได้ดีกว่าตัว X หนึ่งร้อย Pro นะครับ ส่วนเรื่องการถ่ายคนนะ เท่าที่ผมลองนะ คล้ายๆกันตัวจริงๆ X หนึ่งร้อย Pro ผมว่าสีมันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันนะว่าเป็นยังไง ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันเบื้องต้นนะคร่าวๆสำหรับตัวมือถือทั้งสองรุ่นนะครับ ส่วนความลื่นไหลผมบอกเลยว่าทั้งสองตัวเนี่ยลื่นไหลพอๆกันในความรู้สึกผมนะ คือการใช้งานทั้งสองตัวผมไม่ติดอะไรเลยว่ามีความช้าความหนืดนะครับ คือทั้งสองตัวผมมองว่าแบบลื่นค่อนข้างดีเลยแหละ เนี่ยผมลองเข้านะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าแอป Lightroom นะอย่างเงี้ย ซึ่งแอป Lightroom เนี่ยปกติแล้วถ้าเครื่องช้าๆนะครับ มันจะแบบทำงานได้ไม่เต็มที่นะ แต่ผมลองเข้ามาปุ๊บลองเข้า มันก็มีการโหลดเล็กน้อยนะ แบบเนี้ย แล้วผมก็ลองแต่งภาพนะ ปกติแล้วถ้าเนี่ยมันก็ขึ้นแบบ real time เลยนะ สมมุติเวลาเราแต่งนะ ซูมเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็น detail เบื้องต้นนะที่ผมได้ไปลองถ่ายมาด้วยมือถือตัว X สองร้อย Pro นะครับ ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นการรีวิวภาพถ่ายนะ ซึ่งผมถ่ายด้วยตัวกล้อง vivo x สองร้อย Pro กับ x หนึ่งร้อย Pro นะ เดี๋ยวผมมาไล่ให้เพื่อนๆดูกันนะ อาจจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับ อาจจะไปแบบเร็วๆให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าตัว x หนึ่งร้อย Pro กับ x สองร้อย Pro เนี่ยความแตกต่างมันมีมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราเริ่มแรกเราไปดู x หนึ่งร้อย Pro ก่อนว่าเป็นยังไง เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมเนี่ยซ้ายมือผมให้เพื่อนๆดูไว้นะเนี่ย x หนึ่งร้อย Pro นะ ก็ไล่เลย คืออันเนี้ยผมถ่ายด้วยระยะที่เป็นกล้องปกตินะ ซึ่งในมือถือเนี่ยมันจะมีโหมดถ่ายบุคคล โหมดถ่ายด้วยกล้องปกติ แล้วก็โหมดถ่าย portrait นะ เนี่ยผมถ่ายด้วยกล้องปกติในในมุมมองต่างๆที่เกิดขึ้นนะ มันก็จะบอกไว้ว่าเรามี speed shutter เท่าไหร่ อันนี้ให้มันคิดให้เลย อันนี้ก็จะเป็นโทนสีผิวที่ออกมานะครับ ที่เป็นแบบผมไม่ได้ปรับค่าอะไรเลยนะ อันนี้คือออกมาจากตัวกล้องเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือปรับที่ระยะต่างๆนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัว x หนึ่งร้อย Pro เนี่ยก็ให้ detail รายละเอียดได้ดีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยบางทีมันจะมีบางมุมมองนะที่ white balance มันอาจจะคิดได้แบบผิดเพี้ยนบ้าง เพราะว่าแสงอะไรเงี้ยมันมันแตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆให้เพื่อนได้ดูก่อน อันนี้เป็นในส่วนของผมลองซูมดูนะ ซึ่งตอนที่ผมลองซูมสุดเข้าไปนะครับเนี่ย อันนี้คือรายละเอียดที่มันเห็นบนหมวกกันน็อกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมย้อนไปดู x สองร้อย Pro นะ นี่เพื่อนๆจะเห็นนะครับ x สองร้อย Pro เนี่ยสีมันจะออกแบบเข้มๆกว่านะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย x สองร้อย Pro กับ x หนึ่งร้อย Pro ที่เป็นตัวก่อนหน้า ถ้า x หนึ่งร้อย Pro ที่เป็นตัวก่อนหน้า เพื่อนๆจะเห็นว่าสีผิวอ่ะมันจะแบบมันจะนวลๆกว่านะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้คือ x หนึ่งร้อย Pro นะ ต่อมาเนี่ยเป็น x สองร้อย Pro สีมันจะออกแบบเข้มๆ แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่เราสามารถที่จะ
ปรับ white balance ได้หรือ white balance มัน auto แล้วมันจูนให้เราได้เนี่ยมันก็เป็นสีที่โอเคขึ้นนะครับอ่ะต่อมาสิ่งที่ผมลองซูมดูนะ เพื่อนๆจะเห็นไหม detail บนหมวกกันน็อกเนี่ยสีของหมวกกันน็อกครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะ ตอน X หนึ่งร้อย Pro นะครับ บนหมวกกันน็อกนี่มันจะได้แบบนี้คือตัว เอ ไอ หรือตัวอะไรต่างๆที่เขามีมาให้ในมือถือเนี่ยมันจัดการให้เราได้ดีอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูดีกว่าผมลองถ่ายตัว X หนึ่งร้อย Pro ไปที่เขาเขียวนะก็จะเจอในลักษณะที่ ลองใช้งานปกติถ่ายด้วย Portrait บ้างอะไรบ้างซึ่งมิติภาพที่ได้แสงที่ได้นะประมาณนี้เลยคือผมค่อนข้างพอใจนะสำหรับตัวมือถือที่ถ่ายได้ประมาณนี้เพราะว่าการที่เราเอามือถือไปใช้งานแบบง่ายๆถ่ายอะไรก็ได้แล้วให้ภาพออกมาที่เรารู้สึกแบบมันมีความสวยงามเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับการใช้ชีวิตบางทีเราไม่อยากพกกล้องใหญ่ไปนะครับปกติผมเป็นคนที่ใช้กล้องใหญ่ตลอดแล้วก็ใช้แบบอารมณ์แบบติดตัวไปไหนมาไหนตลอดบางทีมันก็หนักแต่ถ้ามือถือมันถ่ายได้แล้วใกล้เคียงกับกล้องใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอันนี้ก็จะเป็นในส่วนผมลองถ่ายด้วยโหมด Portrait นะเห็นป่ะข้างหลังมันจะมีการละลายมิติ ซึ่งพอซูมดูครับมันก็มีความเนียนของเขาอยู่นะเพราะว่าบางทีตัวขอบตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบบางรุ่นนะครับถ้า เอ ไอ มันคิดไม่ดีอ่ะมันจะเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนมันจะแบ่งออกมาแบบเป็นเส้นเลย อันนี้นะ เนี่ยมันก็จะเริ่มคือระบบของกล้องมันจะคิดตัวโฟกัสให้คิดตัว speed shutter ให้บางทีมันก็ไม่ชัดนะครับแต่ถ้าแบบอยู่นิ่งๆอ่ะมันก็จะชัดอันนี้คือสีปกติเลยนะผมไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไรเลยนะของตัว X หนึ่งร้อย Pro นะที่เพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยอันนี้ไปถ่ายหมูเด้งนะครับคือหมูเด้งหลับอยู่ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะอันนี้คือผมลองซูมไปที่ตัว สัตว์ตัวนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือลักษณะที่ผมซูมไปนะแล้วก็ซูมสุดนะครับ อันนี้คือซูมสุดละได้ detail ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปให้เพื่อนๆได้ดูเทียบกับตัว X สองร้อย Pro ที่ผมไปถ่ายที่เขาเขียวมานะ นี่เหมือนกัน ตัวนี้นะ เนี่ย อันนี้คือซูมสุดนะครับ คือแทบไม่ต่างความรู้สึกนะ ถามว่าหัวข้อที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ยว่าเพื่อนๆควรเปลี่ยนรุ่นหรือไม่นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูไปเรื่อยๆว่าเพื่อนอยากเปลี่ยนไหมนะ คือมันจะมีราคาส่วนต่างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากอยากจะอัพรุ่นนะ ถ้าเพื่อนๆอัพราคานั้นได้ผมว่าเปลี่ยนก็ดีครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราเนี่ยจะได้เอามาเล่นแบบรูปแบบใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ผมซูมนะของตัว X หนึ่งร้อย Pro นะ อันนี้คือภาพมุมกว้างนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมสีสวยเลย แล้วพอเราซูมเข้าไปนะครับ ซูมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะปึ๊บผมซูมไปที่ ยีราฟนะครับ เนี่ยอันนี้คือซูมยีราฟซูมสุดนะ รายละเอียด detail นะมันอาจจะมีเห็นไหมเพื่อนๆเห็นหน้าปะหน้ายีราฟเนี่ยเขาจะมีการใช้ เอ ไอ เบื้องต้นนะเข้ามาแต่งเติมนะ แต่มองภาพรวมคือมันดูได้นะว่าตัวภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบก็คือใช้งานได้แหละ เดี๋ยวผมย้อนไป
ไปดูตัว X สองร้อย Pro นะที่ซูมยีราฟเหมือนกัน ก็เริ่มตั้งแต่เลนส์มุมกว้างนี่เลนส์มุมกว้าง แล้วก็ซูมเข้าไปนะครับเรื่อยๆปึ๊ดปึ๊ดเข้ามานะครับจนถึงซูมสุดนะเดี๋ยวมาดูซูมสุด ซูมสุดอันนี้ซูมสุดละ เพื่อนๆเห็นไหมรายละเอียดมันดีขึ้นตรงหน้าตายีราฟหรือว่าตรงสีเนี่ย มันเหมือนมันเกลี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับก็คือมันมันเป็นการซูมที่แบบสุดอ่ะมันมันใช้ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วล่ะมันเลยทำให้เราได้ภาพที่แบบโอเคแล้วเราก็น่าใช้มากขึ้นนะอืมเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีเนี่ยอันนี้ก็คือซูมสุดเหมือนกัน ของตัว X สองร้อย Pro นะที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ผมย้อนกลับไปดู X หนึ่งร้อย Pro อีกรอบหนึ่ง เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆอันนี้ X หนึ่งร้อย Pro ที่ถ่ายอีกรูปหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมแบบมันจะมีแบบการใช้ เอ ไอ บางจุดนะที่มันแบบยังดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่แต่เวลาเราดูภาพรวมๆมันดูได้ค่อนข้างดีนะต่อมานะครับก็เป็นตัว X หนึ่งร้อย Pro ที่ผมลองใช้โหมด Portrait ถ่ายเนี่ยอันนี้ใช้โหมด Portrait ถ่ายนะมันมีการเบลอหลังได้ซึ่งโหมด Portrait เนี่ยผมชอบใช้มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราใช้โหมด Portrait ถ่ายไปนะเราสามารถมาเลือกจุดโฟกัสได้แล้วเลือกค่ารูรับแสงได้ว่าเราอยากให้ depth มันเป็นเท่าไหร่คือมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะมือถือรุ่นอื่นก็อาจจะทำได้นะแต่รุ่นนี้ก็ทำได้เหมือนกันมันก็ใช้ง่ายเหมือนกันนี่เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูต่ออันนี้จะเป็นในส่วนของ X หนึ่งร้อย Pro นะที่ผมให้เพื่อนๆดูอยู่ เนี่ยอันเนี้ย อันนี้ผมก็ซูมเข้าไปนะเนี่ยมันมันก็ให้รายละเอียดชัดเจนนะครับสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างเป็นปกติเลยอันนี้ก็ซูมเข้าไปแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมผมอยู่ไกลเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว X สองร้อย Pro กันบ้าง X สองร้อย Pro นะเมื่อกี้ที่ผมพูดไปที่เปรียบเทียบไปเบื้องต้นนะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมๆของ X สองร้อย Pro ตั้งแต่ไล่เริ่มอันนี้คือผมลองซูมนะอันนี้ผมก็อยู่ไกลเหมือนกันนะครับรายละเอียด detail ในการซูมมันก็จะเห็นรายละเอียดครบอยู่นะครับเนี่ยอันนี้คือถ่ายด้วยแนวตั้งการเก็บสีเก็บแสงนะครับมันก็ทำได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ในส่วนต่อมานะที่ผมได้ลองถ่ายด้วยตัวกล้องมือถือ X สองร้อย Pro นะเนี่ยอันนี้คือเลนส์มุมกว้างนะครับแล้วก็มุมปกติที่ลองถ่ายย้อนแสงนะเวลาที่เราเห็นภาพย้อนแสงนะครับมันก็จะเห็นแบบเนี้ยคือตัวกล้องในมือถือตัวมือถือเนี่ยเขาก็จะมี เอ ไอ ที่ช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างง่ายขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสีที่ได้จากตัว X สองร้อย Pro นะครับแล้วต่อมานะผมลองใช้ตัวเนี้ย X สองร้อย Pro ถ่ายด้วยโหมด Portrait อย่างที่ผมบอกไปคือมันสามารถที่จะถ่ายด้วยโหมด Portrait แล้วเรามาเลือกจุดโฟกัสได้นะอันนี้ผมก็ลองใช้ F ต่ำๆมันก็จะได้แบบ bokeh ประมาณนี้นะครับเวลาเราซูมเข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีความเนียนอยู่ประมาณนึงนะสำหรับการตัดขอบนะครับเนี่ยอันนี้คือ เอ ไอ มันก็จะเป็นตัวคิดนะครับว่าแยกขอบตัวคนออกมาจาก background นะอันนี้ก็จะเหมือนกันอันนี้ก็ใช้โหมด Portrait ในการถ่ายซึ่งรายละเอียดของการถ่ายเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากขึ้นในการใช้งานอันนี้คือตัวกรอบเฟรมนะสามารถใส่ได้ในตัวมือถือเลยมือถือมันสามารถที่จะใส่ตัวเฟรมแล้วก็มีค่าต่างๆที่เราถ่ายเนี่ยขึ้นมาให้ดูได้นะครับอันนี้ผมลองถ่ายด้วยระยะหนึ่งร้อยสามสิบห้านะอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบห้า อันนี้คือ แปดสิบห้า นะครับ ค่า F เราตั้งได้นะ แต่มันก็จะเป็นการใช้ เอ ไอ เข้ามาผสมนะครับ เนี่ย อย่างอันเนี้ยภาพนี้จะเป็น แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ มันก็จะมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาผสมทำให้เราแบบเห็น detail ลักษณะต่างๆเนี่ย ก็เนียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน ใช้โหมด Portrait เนี่ย ความคมของภาพก็โอเคเลย ต่อมาจะเป็นในส่วนของเรื่องตัว Super Macro นะ ผมลองเอามาถ่ายตัวหน้าเลนส์นะครับ ที่เป็นรอย ซึ่งการถ่าย Super Macro ของเขาเนี่ยทำได้ดีเลย เราสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยถ่ายในชิ้นงานที่มีขนาดเล็กหรือรอยต่างๆ หรือ เอส เอ็น number หรืออะไรก็ตามที่เราแบบมองด้วยตาเปล่ายากๆนะ เอามือถือมาช่วยถ่ายได้ มันค่อนข้างที่จะโฟกัสได้ค่อนข้างไกลนะ แล้วรายละเอียดมันก็อยู่ครบ อันนี้ก็จะเป็นในส่วน X สองร้อย Pro นะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองดูภาพทั่วๆไปบ้าง อย่างภาพทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะ ผมลองซูมเข้า มันก็จะได้แบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะใช้โหมด Portrait ถ่ายเหมือนกัน คือความคมชัดของภาพเนี่ย มันก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ที่เป็นในเลเวลของมือถือที่มีการใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาผสมกับตัวเลนส์ที่มีคุณภาพมากขึ้น อันนี้นะ เนี่ย คือความคมชัดเวลาเราดูภาพรวมภายนอกมองจากข้างนอกเนี่ยมันก็ดูได้แบบดีมี depth มีมิติต่างๆให้เราได้ดูนะ ผมว่าเพื่อนๆอาจจะมีความคิดในใจแล้วแหละว่าจะอัพรุ่นหรือไม่อัพนะ อย่างที่ผมพูดถึงไปถ้าเป็นไปได้ในเชิงของการที่เราแบบอยากลองเล่นมือถือใหม่ก็สามารถที่จะอัพขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลองซูมเข้ามานะเนี่ย รายละเอียด detail ชัดเจน ซึ่งตัว X หนึ่งร้อย Pro ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ตัวภาพตัวอะไรเงี้ยก็จะมีความลักษณะที่ใกล้เคียงกันเลยอย่างที่เพื่อนๆได้ดูไปก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่แสงน้อยนะ เนี่ยที่แสงน้อยจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมลองถ่ายด้วยตัวโหมด Portrait ต่างๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันว่าเป็นยังไงกันต่อสำหรับตัว X หนึ่งร้อย Pro แล้วก็ X สองร้อย Pro นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปไปนะครับ อันนี้จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะสำหรับการใช้งานตัว X สองร้อย Pro กับ X หนึ่งร้อย Pro นะ ในความรู้สึกนะครับที่ผมได้ลองถ่ายภาพมาทั้งคู่นะครับ คือในส่วนของ X สองร้อย Pro เนี่ยภาพที่ได้นะครับ สีมันจะออกแบบแนวแบบที่ไม่ได้โทนใสมากนะครับ คือถ้าเป็น X หนึ่งร้อย Pro เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะว่าผิวของคนนะครับ เวลาที่ถ่ายเนี่ยตัวกล้องเนี่ยมันจะมีการคิด white balance หรือการคิดค่าต่างๆเนี่ยมันจะออกโทนสว่างกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะใน X สองร้อย Pro เนี่ยข้อที่ได้เปรียบก็คือมันจะซูมได้ค่อนข้างชัดกว่านะครับ มันประมาณว่าเราซูมดิจิตอลเข้าไปเนี่ยมันจะทำการประมวลผลให้เราแบบฉลาดขึ้น แล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ตัว X สองร้อย Pro กับ X หนึ่งร้อย Pro เนี่ยความแตกต่างแตกต่างกันน้อยมากในความรู้สึกการใช้งานนะ แต่ถ้าเราไป test สเปคนะครับหรือว่าดูจากหลายๆรีวิวเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว X สองร้อย Pro เนี่ยมันมีความแรงของเครื่องเนี่ยที่มากกว่าตัว X หนึ่งร้อย Pro นะครับ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยที่มันแบบมีความโค้งมนน้อยลงนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยจับถนัดมากขึ้น แล้วก็ทำการสัมผัสหน้าจอได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ อยากให้จอมันโค้งน้อยลงนะความลื่นไหลของทั้งสองตัวเนี่ยทำได้ลื่นไหลทั้งคู่เลยแต่ X สองร้อย Pro เนี่ยมันจะลื่นกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอที่ชัดกว่าสว่างกว่านะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะลื่นนะครับสำหรับตัวตัวนี้แต่ถามว่าเราควรขยับจาก X หนึ่งร้อย Pro ไป X สองร้อย Pro ไหมราคาส่วนต่างนะครับในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมเช็คมานะตอนที่ผมหาตัวเนี้ยมาลองใช้นะครับมันจะต่างอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับคนที่ต้องการขาย X หนึ่งร้อย Pro แล้วขยับขึ้นไป X สองร้อย Pro นะครับก็เพื่อนๆต้องคิดดูนะว่าหมื่นกว่าบาทเนี่ยสำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะมันคุ้มสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ได้มีทั้งสองเครื่องอยู่ในมือนะครับตอนที่เอามาลองใช้งานเนี่ยตัว X หนึ่งร้อย Pro นะครับผมลองซื้อมาแล้วผมก็เอามาลองนะแล้วทีเนี้ย X สองร้อย Pro ผมก็ลองซื้อมาแล้วก็เอามาลองเหมือนกันซึ่งในส่วนตัวผมนะผมซื้อ X สองร้อย Pro เพราะว่าผมอยากใช้ตัว X สองร้อย Pro ยาวๆเพราะส่วนหนึ่งนะมันเพิ่งออกมาผมก็อยากได้ตัวมือถือที่เป็นรุ่นใหม่ในที่นี้นะครับซึ่งทำให้ผมอ่ะต้องขาย X หนึ่งร้อย Pro ออกแล้วก็ใช้ X สองร้อย Pro ต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็นมือถือเครื่องแรกนะครับที่เป็นมือถือที่เน้นตัวกล้องนะโดยที่ก่อนหน้านี้ผมใช้ตัว Apple มาโดยตลอด แล้วตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ผมมี สิบหก Pro Max อยู่นะครับใช้เป็นเครื่องหลักอยู่ตัวนี้ผมเอามาใช้เป็นเครื่องสำรองแล้วก็เคยใช้ตัว Samsung ยี่สิบสี่ Ultra มานะแต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกได้เลยว่าความชัดของตัวกล้องเนี่ยหรือภาพที่ได้จากตัวกล้องตัวเนี้ยมันให้อะไรที่ค่อนข้างแบบคล้ายๆกล้องใหญ่นะแต่มันไม่เหมือนกล้องใหญ่นะครับคือส่วนตัวผมอะผมทำช่องนี้ขึ้นมาผมก็รีวิวพวกกล้องเลนส์นะครับแล้วความรู้สึกของตัวกล้องที่เป็นแบบกล้องจริงๆนะที่เป็นแบบ mirrorless บวกกับตัวเลนส์ที่แพงๆนะครับในท้องตลาดเนี่ยภาพที่ได้มันแตกต่างกับตัวมือถือเลยมือถือเนี่ยมันจะใช้ตัวซอฟต์แวร์ในการคิดค่อนข้างเยอะนะพวก depth of field พวกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ในส่วนของตัวที่เป็นอ่า optic จริงๆเท่าไหร่นะครับถ้าเป็น optic จริงๆเนี่ยมันจะมีแบบความแบบเป็น depth น้อยแล้วก็คุณภาพมันจะไม่สู้กล้องใหญ่อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันพัฒนาขึ้นมาในสำหรับมือถือนะครับในปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันทำได้ขนาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคนะมันเป็นการต่อยอดมือถือไปเรื่อยๆสำหรับคนที่แบบต้องการใช้มือถือสำหรับการทำงานการถ่ายภาพไปด้วยนะครับท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยแทบจะพูดได้เลยว่าบางทีมันอาจจะเกือบไปแทนพวกกล้อง compact บางตัวได้นะครับซึ่งกล้อง compact บางตัวเนี่ยถ้าไม่ได้มีโทนสีที่สวยหรือว่าลูกเล่นอะไรมากมายนะเราใช้มือถือแทนบางทีก็ทำภาพได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเป็นพวกกล้อง mirrorless หรือพวกกล้องที่เป็นเซนเซอร์ที่ เอ พี เอส ซี full frame อะไรเงี้ยอาจจะแทนกันค่อนข้างยากแล้วก็มิติภาพมันจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองดูคลิปคลิปนี้เนาะเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะสำหรับคลิปคลิปนี้ผมทำมาเพื่อให้เพื่อนได้ดูว่าคนที่ต้องการย้ายจากตัว X ร้อย Pro ไป X สองร้อย Pro เนี่ยมันคุ้มแค่ไหนสำหรับเงิน หมื่น กว่าบาทนะครับที่เพื่อนๆต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็ขยับขึ้นไปนะแต่สำหรับผมนะถ้าเพื่อนๆรอได้นะเพื่อนๆรอเจนหน้าเลยก็ได้ไม่ต้องเสียเงิน หมื่น กว่าบาทสำหรับการอัพแต่ถ้าใครต้องการหรือว่าใครมีงบนะครับหรือว่าอยากเล่นรุ่นใหม่ผมก็เชียร์ว่าเล่นเลยถ้าเพื่อนๆมีงบที่จะซื้อนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีงบผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเดิมก็ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วครับแล้วก็มีความลื่นไหลการทำงานตัวกล้องทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ตัว ซอฟต์แวร์ผมว่าก็มีการอัปเดตตลอด ซึ่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือตัวความลื่นไหลของตัวซอฟต์แวร์ของตัว vivo เนี่ยผมรู้สึกว่ามันลื่นไหลค่อนข้างมากนะ จากที่ผมไม่ได้เคยเล่นตัว Android ที่เป็นตัว vivo เลย ปกติเล่น Samsung กับตัว iPhone เนี่ยผมให้ความรู้สึกว่ามันแรงเท่าๆกันเลย คือแทบจะไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าหรือกระตุกอะไรเลยนะสำหรับตัวเรือธงของทาง vivo นะครับก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูแล้วกันว่าคลิปคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบสำหรับเพื่อนๆบางท่านได้นะครับ ยังไงแล้วฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะ ผมจะหาอะไรดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเรื่อยๆ เราจะเพิ่มในส่วนของตัวมือถือเข้ามาบ้างนะครับสำหรับการรีวิว แล้วก็อะไรต่างๆที่น่าสนใจเราก็จะพยายามหามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ